สวัสดีค่ะ เรื่องสั้นวันนี้เล่าโดยเจ้าป่าคลาทมค่ะ ก่อนอื่นขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่รับฟังค่ะ นกกำลังยืนจ้องรถเก๋งคันหรูที่หน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง มีพนักงานชาย มายืนต้อนรับให้คำแนะนำลูกค้า ถูกใจคันไหนครับคุณลูกค้า เคนพนักงานหนุ่มชายรูปหล่อพยายามเอาใจลูกค้า ถ้าถูกใจผมมีโปรโมชั่นของแถมให้มากมายนะครับคุณผู้หญิง นกได้รถที่ถูกใจแล้วจึงต่อรองกับเซลล์ขายรถ อย่างสนุกสนาน ฉันอยากได้ค่ะ แต่ขับรถไม่เป็นทำยังไงล่ะ คุณมีโปรโมชั่นแถมสอนขับรถให้หรือเปล่าคะ ถ้าขับรถเป็น ฉันจะกลับมาซื้อว่ายังไงคะ เคนรีบตอบรับโดยไม่ต้องคิด มีครับ ผมจะสอนเองครับ ถ้าคุณขับไม่เป็นคุณไม่ต้องมาซื้อเลยครับ เคนพูดออกไป รับประกัน ถ้าอย่างนั้นสอนก่อนละกันค่อยมาดูใหม่นะคะ แล้วทั้งคู่ก็แลกเบอร์กัน เคนอมยิ้มในใจ คิดว่าถ้าเธอไม่มาซื้อไม่เป็นอื่นจากเธอมากกว่า หลายวันต่อมาบนถนนสายเปลี่ยวหลังวัด เคนขับรถมาจอด ผมจะให้คุณหัดขับรถที่นี่แหละครับคุณนกมันเงียบดีไม่มีรถวิ่ง เคนกำลังบอกนกที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วเขาก็ลงจากรถให้นกมานั่งแทนที่คนขับ นกเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยจับแม้กระทั่งพวงมาลัย หลังจากที่เขาสอนกันอยู่สักพักใหญ่นกก็พร้อมปฏิบัติ ไม่ต้องเกรงนะครับคุณผมอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว เขาสร้างความมั่นใจให้เธอที่แสดงความประหม่าออกมาทางสีหน้า เสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้น นกตกใจหันมามองหน้าเขา เขาพยักให้ออกตัวได้ เธอหันไปมองกระปุกเกียร์ข้างๆแล้วก็มามองดูอีกครั้ง ครั้งแรกที่เท้าแตะคันเร่ง รถกระตุกพุ่งไปข้างหน้าจนเขาเผลอไปจับมือเธอไว้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ แล้วเธอก็ลดน้ำหนักเท้าลง รถค่อยๆคลานออกไปเหมือนเต่าช้าๆ กระตุกบ้างเป็นบางช่วงจังหวะเพราะขาที่ยังสั่นอยู่ เมื่อเท้าเริ่มเหยียบคันเร่งสม่ำเสมอแล้ว เคนบอกให้เธอเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเพื่อจะได้เกิดความเคยชิน เธอหันมายิ้มให้แล้วค่อยก้มมองดูกระปุกเกียร์ ทำให้รถเกิดเซเสียหลัก เคนที่ระวังอยู่แล้วคว้าพวงมาลัยทำให้รถเหวี่ยง ตัวเธอกระแทก มาที่หน้าเขาอย่างจังจมูกชนเคน อุ๊ยขอโทษค่ะ เจ็บไหมคะ นิดหน่อยครับ คุณนกครับ เวลาคุณเปลี่ยนเกียร์คุณไม่ต้องก้มมามองเกียร์นะครับ มองที่ถนนไว้อย่างเดียว เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะขอโทษ นกพยายามขับรถย้อนไปย้อนมาหลังวัดอยู่อย่างนั้น จนเริ่มชิน เธอจึงไม่ให้พลาดอีก เพื่อให้เกิดความเคยชินกับการจับเกียร์ เธอเอามือข้างซ้ายมาวางไว้บนกระปุกเกียร์ตลอดเวลา แล้วใช้มือขวาบังคับพวงมาลัยข้างเดียว เคนก็หันกลับมามองหน้าเธอด้วยความเสน่หานั่งยิ้มคิดในใจเข้าข้างตัวเองว่า นกต้องมีใจให้เขาแน่ๆ จึงค่อยๆเอียงไหล่มาซบเธอไว้ แต่นกกลับไม่ใส่ใจเพราะเธอกำลังมีสมาธิกับการขับรถ ดีมากครับ ดีมากครับ รักษาความเร็วไว้แบบนี้ล่ะครับ คุณเริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวก็จะได้รถใหม่แล้วนะครับ เอาละครับ ลองเปลี่ยนเกียร์ดูสิครับ มือซ้ายที่วางไว้บนเกียร์นานแล้ว ก็กดกำเกียร์แน่นโดยไม่ต้องใช้สายตามอง เพราะเธอวางไว้นานแล้ว แต่กลับมีเสียงร้องของเคนดังขึ้น โอ๊ย คุณนก นี่กล่องดวงใจผมนะครับ คุณมาบีบมันทำไม มันไม่ใช่เกียร์นะครับ คุณนก อุ๊ย ขอโทษค่ะ นกไม่ได้มอง ก็นกวางไว้ตั้งนานแล้วนี่คะคิดว่าเกียร์ โธ่ ผมคิดว่าคุณรู้ คุณวางบนเป้ากางเกงผมตั้งนานแล้ว เขารีบจับมือเธอมาวางไว้บนเกียร์ นกก็ยิ้มยิ้มแบบเขินๆ วันนั้นพวกเขาอยู่หลังวัดจนมืดค่ำแล้วจึงพากันกลับบ้าน หลายวันต่อมาฤกษ์งามยามดีนกจึงไปถอยรถป้ายแดงคันใหม่ ขับออกจากโชว์รูมด้วยตัวเอง คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง